คุณสันติประเมินสถานการณ์ณขณะนี้และมองไปถึงอนาคตเอาแค่ปีหน้าก็ได้เนี่ยตกลงวิกฤตไหมครับในมุมคุณสันติครับ
คือผมคิดว่าก่อนจะพูดว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตเนี่ยนะครับ ปัญหาที่ถกเถียงกันตอนนี้ก็คือไอ้นิยามคำว่าวิกฤตเนี่ยของแต่ละคนมันไม่ตรงกัน และแม้แต่นักเศรษฐศาสตร์เองก็ไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่าไอ้คำว่าวิกฤตของในกกับวิกฤตของในขอเนี่ยคือเรื่องเดียวกันนะครับเว้นแต่ว่า ไอ้วิกฤตนั้นเนี่ยนะครับมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยเห็นชัดเป็นรูปธรรมเช่น ผมยกตัวอย่างกรณีของประเทศไทยปี 2540 หรือว่าในสหรัฐอเมริกาปี 2008 นะครับอันนั้นชัดเจนไม่มีใครปฏิเสธได้ของเราเป็นต้มยำกุ้ง crisis ของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเป็น hamburger crisis นะครับ อันนั้นไม่มีการถกเถียง แต่ที่เหลือ จากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ละครับว่าใครจะมองอย่างไร ผมเคย พยายามอธิบายอย่างนี้ครับว่าสมมุติว่า มันมีตัววัดทางเศรษฐกิจเนี่ยสัก10ตัว ไอ้ที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยแล้วบอกว่าเศรษฐกิจดีนะครับมันไม่ได้แปลว่า10ตัวนั้นเนี่ยเป็นบวกหมดทุกตัว มันก็อาจจะสัก8ตัวจาก10ตัว แต่ตอนที่เรารู้สึกว่ามันแย่ๆเนี่ยมันอาจจะ ดีอยู่สัก6ตัวแล้วแย่4ตัวหรือดี5ตัวแย่5ตัวอะไรทำนองนี้นะครับ ในขณะที่บางเวลาที่มันรู้สึกว่าแย่แล้วหลายคนที่จะไปไม่รอดโดยเฉพาะยิ่ง กลุ่มคนเปราะบางทั้งหลายเนี่ยนะครับไอ้เจ้าตัวชี้วัด10ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะแย่ไปเลย8ตัว แล้วเหลืออีก2ตัวที่ยังพอเป็นไปได้ผมยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยที่เวลาใครพูดถึงไอ้ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะต้องกลับไปบอกว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยเยอะ แล้วจริงไหมจริงก็ยังอยู่ในอันดับ 12 13 ของโลกอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ในขณะที่ไม่กี่วันมานี้มีคนพูดเรื่องสภาพคล่องซึ่งก็ถูกฉีกเนื้อไปแล้วว่าพูดผิดนะครับ
หายไป 1 ล้านล้าน
ครับอะไรแบบนั้นดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องตัวชี้วัดเหล่านี้ครับที่แล้วแต่มุมมองแล้วล่ะครับว่าใครจะคิดว่ามันวิกฤตหรือไม่วิกฤตนะครับก็อยากจะเปิดเอาไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่า
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องปกติให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าวิธีการมองของนักเศรษฐศาสตร์เป็นปกติที่เขาจะมองแต่ละปัจจัยไม่เหมือนกัน
ที่จะถกเถียงกัน ครับผมเองเนี่ยผมยังไม่ได้เรียนตามตรงแม้ว่าอยู่ฟากรัฐบาลผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันวิกฤตขนาดที่ จะต้องตกใจกลัวแต่ว่าต้องระมัดระวังอย่างมากๆนะฮะซึ่งไอ้สัญญาณของความไม่สบายใจเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดมาตั้งแต่แถวไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะฮะตอนที่ทุกคนกำลังบอกว่าโควิดจะหมดแล้วก็ค่อยๆเห็นไอ้การฟื้นตัวแต่ว่าพอเหลือบดูโลกเนี่ยนะครับโลกตอนที่สหรัฐฟื้นตัวไปก่อนอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับแล้วทำให้เฟดเนี่ยต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อ พยายามกดเงินเฟ้อลงให้ได้นะครับ ตอนนั้นทุกคนเนี่ยในโลกซึ่งในไทยเนี่ยกลับไม่ค่อยพูดทุกคนในโลกบอกว่าระวังปี 66เนี่ยโลกเนี่ยจะ recession ไอ้ recession เนี่ยอันนั้นจะนำทุกคนเข้าสู่วิกฤตจริงๆถึงต้องพยายามประคองกันไทยกลับไม่ค่อยตื่นเต้นตอนนั้นแต่ตอนนี้เนี่ย recession เนี่ยนะครับคนในโลกนี้เนี่ยพูดน้อยลงแล้วนะครับเพราะคนไปกลัวเรื่อง geopolitics ระหว่างสองคู่ก็คือรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ตอนนี้ที่ฉนวนกาซานะครับไอ้อันนี้ต่างหากแล้วครับที่มันอาจจะดึงทำให้ แม้ว่าจะไม่ถึงขนาดเศรษฐกิจทั้งโลกหดตัวเนี่ยแต่ไอ้ความฝืดเคืองเนี่ยมันมีโอกาสเกิด นะฮะนั้นกลับมาตอบอีกครั้งนึงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะรุนแรงถึงขนาดวิกฤตที่จะต้องไปกังวลแบบปี 2008 หรือ 2540
หรือถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ยมีมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าตีความไม่ตรงกันวิธีการแก้ก็จะไม่เหมือนถูกไหมครับเดี๋ยวผมพักไว้ตรงนี้นะคุณเกียรติวิกฤตไหมครับตอนนี้หรือปีหน้าวิกฤตไหมอ้าว
แต่ ใช่ ไม่เหมือนกัน
ที่คุณวราวิทย์พูดเปิดไว้
ครับ
ว่านักเศรษฐศาสตร์มองไม่ตรงกัน ไม่จริงนะฮะส่วนใหญ่มันตรงกันฮะแต่ไม่ตรงกับรัฐบาล
โอเค
ไม่ตรงกับที่รัฐบาลพูดนะครับ
มีนักเศรษฐศาสตร์ที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลก็มีนะ
น้อยมากน้อยมากท่านเทียบดูนะฮะอันนั้นก็ไม่สำคัญอีก
ครับ
โลกมองประเทศไทยยังไง อยู่ดีๆไปบอกประเทศไทยเดินไปที่ไหนก็บอกว่าข้าพเจ้ากำลังจะมีวิกฤตเศรษฐกิจนะ
ครับ
ต้องแก้ต้องปั๊มไพรม์ต้องเอาเงินไปแจก มีวิธีเท่านี้ คือ ไปถามประชาชนคนไหนบอกอยากได้ตังค์ไหมได้ฮะแต่เขาไม่ทราบนี่ครับว่าผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำเช่นนั้นน่ะเขาเองต้องมาช่วยชดใช้หนี้ในอนาคตด้วยนะ ทีนี้วิกฤตในมุมมองของทั้งโลกใกล้เคียงกันมากครับ ไม่เอานักวิชาการมาเถียงกันเพราะนักวิชาการก็จะเถียงใน10ข้อ20ข้อ30ข้อนะครับซึ่งจะมีจุดต่างได้อันนี้ต้องยอมรับ แต่โลกมองว่ายังไงประเทศไหนมีวิกฤต มองยังไงฮะ เขามองพูดง่ายๆเอ๊ะอัตราแลกเปลี่ยนมันมีปัญหาไหม มันรูดไหม เศรษฐกิจติดลบไหม เงินเฟ้อทะลุไหม
ครับ
ตกงานอยู่ดีๆพุ่งพรวดไหม เศรษฐกิจถดถอยไหมอยู่ดีๆไม่มีการ จ้างงานใหม่ขึ้นมาเลยไม่มีการลงทุนเลย ถ้าเป็นเช่นนั้นใช่ครับมีวิกฤตเต็มที่เลย นะครับทีนี้ของเราบอกว่าที่พูดมาตลอดเลยก็โตช้า
ไม่ถึง 2% ในรอบ10 ปี
ก็ มันก็ไม่จริงกันนะฮะมัน3กว่าถ้าตัดปีที่เราติดลบเนื่องจากโควิดกับ Hamburger Crisis นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็3กว่าเราโตเทียบกับถ้าอย่างนั้นบอกอเมริกามีปัญหาไหม เป็นเศรษฐกิจที่เขาพัฒนาไปแล้วเขาก็โตเล็กโตน้อยฮะโตน้อยแต่เศรษฐกิจมันใหญ่ นะครับนั้น เรื่องการเจริญเติบโตนั้นเนี่ยตราบใดที่ยังโตเนี่ยไม่มีโลกไหนหรือประเทศใดเขาบอกโอ้ประเทศนี้มีวิกฤตเพราะว่าโตช้า ถามว่าผมเห็นด้วยไหมว่าประเทศไทยควรจะโตได้มากกว่านี้เห็นด้วย 100% นะ แต่โตด้วยวิธีไหน เราต้องมีการปรับโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่ของระบบเศรษฐกิจของเรา นะครับให้ ทักษะฝีมือแรงงานต้องดีขึ้นลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าถามว่า แนวคิดคำจำกัดความของประเทศที่มีวิกฤตณวันนี้ในมุมมองของทั้งโลก
มุมสากลเลย
สากลเลยครับ
4-5 ปัจจัยที่คุณเกียรติไล่มาเนี่ย
เขาบอกไม่มี นะครับยังไม่ถึงจุดนั้น